สุภัทาความสามารถในการรู้ตื่นคือพุทธะต้องปลูกพุทธะในสำนึกของเจ้าพุทธังสารนังคัจฉามิเส้นทางที่ผู้รู้ตื่นเดินตามไปนั้นคือพระธรรมธรรมังสารนังคัจฉาม ตั้งใจจริงของเจ้าการตั้งสติของเจ้าการรวบรวมสมาธิคือพระสงฆ์สังฆงสารนังพัชามภิกษุทั้งหลาย ากว่าพวกท่านมีข้อสงสัยหรือมีความสับสนในหลักธรรมของเราจงถามเรามาเลยตอนนี้จงอย่าพลาดโอกาสนี้ภิกษุทั้งหลาย มีข้อสงสัยบนเส้นทางของเราจงพูดออกมาได้น่าอัศจรรย์นักตถาคุาคตท่านพูดซ้ำไปมาตั้งหลายครั้งแต่ไม่มีใครถามอะไรเลย าเชื่อใจเหล่าภิกษุทั้งหลายข้าเชื่อใจในความเป็นสงฆ์ข้ารู้ว่าพวกเขาเข้าใจในหลักธรรมของท่านไม่มีใครสงสัยเส้นทางที่ท่านแสดงเพื่อไปสู่ความจริงอันนิรันเลยทุกคนจะต้องถึงนิพพานหากเดินทางนี้อาดุลเจ้ากำลังพูดถึงศรัทธาของเจ้าเองอยู่ แต่เราใช้ชีวิตของเราอยู่กับศาสนาเรารู้ว่าภิกษุที่นี่มีศรัทธล้นเหลือกับสามสูตที่เราให้ไว้ภิกษุรูปใดแม้ฝึกฝนในหลักธรรมน้อยที่สุด ก็มีโอกาอสเข้าสู่นิพพานได้ไดพิกสุ นี่คือโอวาทครั้งสุดท้ายของเราบัดนี้เราจะขอเตือนพวกเจ้าทั้งหลายให้รู้ว่าสิ่งทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ ความเสื่อมสลายเป็นธรรมดาพวกเจ้าทั้งหลายนั้นจงทำหน้าที่อันเป็นประโยชน์แก่ตนและคนอื่น ให้สำเร็จบริบูรณ์ด้วยความไม่ประมาทเกิด